เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะคุณแม่คนสวยไอซ์อภิษฎานะคะก็ได้เผยภาพอบอุ่นหลังจากที่คุณพี่รัศมีแขนะคะหรือว่ารัศมีแขที่ทุกคนเรียกกันนะคะคุณลุงอารมณ์ดีนะคะได้เดินทางไปเยี่ยมน้องเลอาลูกสาวสุดน่ารักของไอซ์อภิษฎานะคะงานนี้ทำเอาไอซ์นะคะก็ได้เผยภาพนะคะแล้วก็ทั้งคลิปนะคะที่ลุงรัศมีแขเนี่ยอุ้มหลานสาวผ่าน Instagram ส่วนตัวนะคะพร้อมเขียนแคปชั่นว่าลูกเก่งมากจิตแข็งมากไม่กลัวลุงแขเลยซึ่งวันนี้นะคะทางทีวีพูลนะคะได้เจอคุณรัศมีแขเราเลยเก็บฟุตสัมภาษณ์มาค่ะวินาทีที่ได้เจอน้องเลอานะคะว่าเป็นยังไงบ้างเราไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ล่าสุดพี่แขเห็นเหอะหลานมากหลานอีกคนนึง
อ๋อกลัวกลัวเออเลีย
ค่ะ
ลูกไอเขาจริงๆเราก็ไปแหละแล้วแบบน่ารักมากคือเป็นโรคอย่างนี้เวลาเราไปหาลูกเพื่อน เราเล่นอะไรเสร็จปุ๊บอะเราจะบอกตัวเองเลยบอกว่าหยุด
ค่ะ
หยุดอย่าไปหลงเพราะถ้าหลงแล้วมันคือปัญหา
อืม
ไหนจะต้องไปเจอไหนจะต้องคือมันจะวุ่นวายเกี่ยวกับพ่อแม่เขาไปหมดมันจะมีสิ่งที่เราแบบอยากเอานั้นมาให้อยากเอานี้มาให้คือมันไม่ได้แล้วพอมันไม่ได้มันทรมานเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เดินแต่สายกลางไปหาหลานรักหลานแต่พอดีอยู่กับหลานแต่พอดีทำทุกอย่างแต่พอดีอย่างเงี้ย
เล่าให้ฟังหน่อยพี่แขน้องเลยาเป็นไงบ้างพี่ไอเองก็ตาม
เอาจริงๆก็ที่ไอซ์เหมือนไอซ์โพสไปแหละจิตแข็งมากจิตแข็งผมก็ตกใจแบบอะไรแบบเลยาแบบ ติดแข็งแบบไม่กลัวแขแบบจิตแข็งไม่กลัวแขอะไรแบบคือคนอ่ะไม่รู้นอนตลอดแล้วแขเนี่ยเป็นคนพูดเสียงดังไอ้แล้วบางทีก็แบบว้าขึ้นมาอย่างเงี้ยว่าปกติปกติอ่ะเด็กหลายๆคนที่พอเจอเงี้ยเขาตกใจเขาก็ร้องไห้บวกกับเราตัวใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่นี่ไม่อันนี้เฉยอันนี้นอนต่อคือแม้กระทั่งอ่ะถามว่าจิตแข็งแค่ไหนแม้กระทั่งแขไปเขี่ยมือให้ตื่นนะ
ก็ไม่ตื่น
ไปเขี่ยไปหยิกแบบไม่ได้หยิกหลานนะไปแบบทำแบบตื่นสักทีได้ไม่ตื่นมาตื่นมาเออจะนอนต่อเอามานอนไม่แข็งก็หลับต่อเอามาว่าตรงนี้ก็หลับต่ออะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วเลอาตื่นได้แล้วนี่เออ พอแล้ว เออ พอตื่นมาปุ๊บเขาก็เห็นเราแล้วก็มองเขาก็ อุ้ยเราก็บอกตัวเองนะว่าอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอะไรเขาก็โอ้ยออแอกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าหลงขั้นสุดเลยไหมครับพี่แข
อุ้ยน่ารักหลงเลยก็แต่พยายามก็คือไม่เจอบ่อยอะดีละเพราะถ้าหลงเดี๋ยวยุ่ง
รับขวัญหลานชิ้นใหญ่เลยไหมครับพี่แข
ยัง
อยาก
พอด้วยจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่ให้ให้ของหลานก็จะให้ทองอะไรอยู่แล้วแต่พักหลังรู้สึกสังเกตไหมครับว่าคนในวงการเนี่ยเกิดลูกกันเยอะมากซึ่งทองหนึ่งบาทอ่ะมันก็สามหมื่น เกิดก็ติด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 ไม่เกรงใจเราเลยเพราะฉะนั้นเราบอกว่าขออนุญาตเดินสายกลางค่ะหนูไปเอากับพ่อแม่หนูนะลูก <laughs> ลุงไม่มีแล้วนะลุงมีแต่ความรัก
เออพี่แขกพี่แขกชอบเด็กมากอย่างงี้ไม่อยากมีแบบว่าเองเหรอครับพี่แขก ได้ค่ะ
เอาจริงๆเราก็เคยคิดแหละว่าถามอยากมีลูกไหมแต่วันเรารู้สึกว่าเราไม่ฝืนความเป็นธรรมชาติดีกว่าเราเป็นคนเชื่อในเรื่อง destiny เราเกิดมาเราชอบผู้ชายผู้ชายกับผู้ชายมีลูกกันไม่ได้ถึงแม้จริงๆมีวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยก็ตามแต่เราก็มีความรู้สึกว่าไม่ดีกว่าเราใช้ชีวิตใน part ของเราแล้วที่เหลือ จริงๆลูกอ่ะไม่เกี่ยวหรอกว่าจะมีลูกหรือว่าอะไรเพราะเราไม่ได้คาดหวังว่าใครจะต้องมาดูแลเราตอนแก่หรือว่าจะมาอยู่กับเราตอนแก่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็มีหลานละซึ่งหลานจริงๆก็มาใน part ลูกแหละแถมสบายด้วยไม่ต้องห่วง
อืม
เวลาพอเราไม่อยู่แล้วว่าอะไรเขาก็อยู่กับพ่อแม่เพราะฉะนั้นเราก็กลายเป็นคนที่ไม่มีห่วง